มากินต้มอึ่งครับ ไปเลย กินข้าวแลงนำกันกับต้มอึ่ง <coughs> แนวกินข้าวแซ่บ พอได้ตั๋วคำข้าวลงคอ อืม คักคักคักครับ ต้มอึ่งครับ อืม อืม โตเลยพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก แมงเม่าก็ออก <coughs> คนก็กินของแมงเม่าออกหากิน แซ่บคัก จ้ำแจ่วพร้อม อืม อึ่งครับอึ่ง อืม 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 แซ่บคักครับ ไข่บ่มี อึ่งใหม่ แต่ก็แซ่บ อืม เดี๋ยวพ้อกันใหม่